รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
สวัสดีครับนี่อยู่กับผมบ๊อบบี้นะครับนะจัดไปฮะกับอาณาจักรจูราสสิกนะครับนะ Jurassic Kingdom ฮะวันนี้ครับพาตะลุยอาณาจักรไดโนเสาร์กันหน่อยด้วยทุน 1,200 ครับมาเดี๋ยวมาซื้อ future กันนะแต่ผมขอล้างหน้ากันไปหน่อยแล้วกันนะครับนะสัก bet 10นะครับ มาดูทรงกันหน่อยฮะกับการล้างหน้านี้จะมาจะมีจะดีหรือเปล่า ไหลปุยหลุยไป30ขยับมาที่คูณ4ดอกนี้ A ไหลไปต่อแล้วยังไงครับโอ้โห คิดว่าจะมาอีกสักหน่อยฮะมารุ้นกันต่อพอรูปหล่อแล้วสีเขียวมาโอ้ยตัวใหญ่ตกมาสวยนะเรื่อยๆมาเรียงๆฮะ มา ถ้าเกิดว่าซื้อ bet 10ก็750ก็จัดมาดินะโมแตกหนักธัมโมแตกหนักสังโฆแตกหนักรุยกันเลยดีกว่าฮะมา750นี้ครับผมจะมาจะมีจะดีหรือเปล่าเรามาลุ้นกันฮะชนะรางวัลการหมุนฟรี12หมุนนี้นะครับเกมนี้ก็คือมันถ้ายิ่งรอบหมุนเยอะนะครับก็จะยิ่งได้กำไรเยอะเพราะว่าคูณมันจะบวกขึ้นไปเรื่อยๆตามรอบขึ้นไปขึ้นไปนะฮะแล้วถ้าเกิดมันไหล1ตาคูณไข่มันก็จะแตกไปเรื่อยแบบนี้เนี่ยแตกไปแตกไปเรื่อยๆนะครับคูณก็จะมากขึ้นมากขึ้นนะครับยิ่งรอบหมุนเยอะยิ่งดีฮะไดโนเนี่ยบอกไว้เลยเพราะงั้นเราก็ต้องมาลุ้นในตัวภูเขาไฟฟูจินะครับภูเขาไฟเนี่ยตัวนี้ครับภูเขาไฟตัวนี้มันจะเพิ่มรอบหมุนให้เราฮะเนี่ยจาก8หมุนกลายเป็น9หมุนนี่ไงเป็นไงแล้วก็ไหลกันไปต่อที่คูณ5ดอกนี้ฮะเรามาลุ้นกันดีกว่าว่ามันจะเข้าจะมีจะดีสักแค่ไหนครับนะกับ750ที่เราลงไปครับขี้หมูขี้หมาขอคืนทุนซะหน่อยก็ยังดี <laughs> ขี้หมูขี้หมาคืนทุนซะหน่อยก็ยังดีฮะอย่าได้หยองปลากระป๋องปะ7หมุนนี้ว่ายังไงนะโมแตกหนักธัมโมแตกหนักสังโฆแตกหนักฮะ ไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับนะใครสนใจอยากตามก็ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ มาอีกแล้วครับผมนะภูเขาไฟมาอีก1ดอกยิ่งรอบหมุนเยอะยิ่งมีสิทธิ์คูณเยอะแล้วยิ่งแตกเยอะครับผมบอกไว้เลยของแท้และแน่นอนฮะเกมนี้นะครับ มันเกมหนึ่งในดวงใจผมเลยนะผมชอบมากฮะมาดีครับนะเป็น7หมุนอีกแล้วฮะ หมุนเราไม่มีสิ้นสุดนะครับถ้าเกิดว่าภูเขาไฟยังคงตกมาเรื่อยๆนะ <laughs> มาดิ ลุ้นกันไปต่อแล้วอีแรงมาแล้วอีก264แล้วยังไงครับพี่ขยับมาที่คูณ13ดอกนี้ก้อนโตมาก่อนเมกา368ฮะแม่เอาเรื่องฮะอีกนิดเดียวจะคืนทุนแล้วนะเราซื้อไปทั้งหมด750นะครับถ้าเกิดมันคืนมาปุ๊บฮะรอบหมุนที่เหลือคือกำไรเน้นๆนี่ไงต่อไปนี้5หมุนนี้6หมุนนี้อ่ะคือกำไรของเราเน้นๆแล้วฮะเราลุ้นอย่างเดียวขอให้มันแตกหนักเถอะฮะแตกหนักเถอะฮะมาไปถึงคูณ20คูณ30ไปเลยดีกว่าครับผมนะอย่าได้หยอกปลากระป๋องกุ๊บกับแล้วไปกันต่อขอ A แถว3ทีนี้นะลุ้นกันมันแน่นอนเพราะมันเป็นกำไรของเราทั้งนั้นฮะมาดิครับนะ5หมุนไปแล้วคูณ14รออยู่ครับผมคูณ14รอใส่อยู่แล้วภูเขาไฟฟูจิมาอีก1ครับผมนะขยับมาคูณ15ดิดอกนี้ก็จัดไปสิจ้าอย่าได้หยองอย่าได้หยองเป็นยองใหญ่คูณ16มารอ คูณ16มารอใส่คูณ17จัดไปว่ายังไงเฮ้ยอย่าไหลทิ้งไหลขว้างมาแล้วครับ K มาขอ Q แถว3เพื่อไปต่อได้ตัว Y แทนแล้วดอกนี้หล่อๆ10แถว1 10แถว1มา K แถว3สวยงามแบบผมมา J J หรือเปล่าโอ้โห จัดไปก่อนเลยให้4 6 2นะสองหมุนสุดท้ายนี้ว่ายังไงจะมาจะมีจะดีอีกหรือเปล่าจัดให้หน่อยแบบเต็มหน้าเต็มตาเต็มเงี้ยงครับผมมาดิครับเราเพิ่มรอบหมุนมาอีกแล้วฮะสุดจัดสุดจริงมีอิงยุยครับผมนะ ไหลกันปุยหรุยกันไปแล้วมาแล้วดอกนี้4 3 2 2 3 4 สวยๆฮะมาที่สุดท้ายนะโมแตกหนักธัมโมแตกหนักสังโฆแตกหนักท้ายพายุต้องมาท้ายพายุต้องมีฮะคูณ19ดอกนี้ว่ายังไงอีแรงตกมาอีก380แล้วตามมาโอ้โหถ้าได้คิวนะเงยแถว3นะรู้เรื่องเลยแล้วอีก380นะทีสุดท้ายมา นะโม พุทโธธัมโมสังโฆ ขอหน่อยสิคูณ20ขยับมาแล้วยังไงไหลต่อไหลไปเลย เรายังไม่ยอมแพ้ภูเขาไฟยังตกมาอีก2 <laughs> ภูเขาไฟยังตกมาอีก2มันต้องอย่างนี้ดิพี่น้องคิมิโนโตะเลยคูณ21รอใส่อยู่เต็มหน้าเต็มเงี้ยงว่ายังไงจะมาจะมีหรือเปล่าคูณ22ดอกนี้นะโม มาดิครับภูเขาไฟมาอีกหนึ่งยังไงยังไงคูณ23มาแล้วไหลแน่นอนนะโม ยังไม่จบภูเขาไฟมาอีกหนึ่งขยับมาคูณ24ดอกนี้ว่ายังไงมาดิครับนะโมพุทโธปะโถมาให้เสียวและเหลียวหลัง <laughs> โอ้โหมาให้เสียวและเหลียวหลังอ่ะ จบเจ้าบ่เราหรือจบเจ้าบ่เราหรือเลยเดี๋ยวนี้ มาขอปั่นนอกอีกสักหน่อยแล้วกันฮะแล้วมาดอกนี้ยังไงวายมาคู่สวยงามพระราม8ไปอีก3 2 4แล้วไหลต่อครับผมมาเน้นๆอีก8 1 2แล้วยังไงล่ะจ๊ะพี่จ๋าสุดจัดสุดจริง super mega อีก1,149โอ้ยผมไปถอนยอดนี้ดีกว่านะกำไร 3,900 แค่นี้ก็หวานเจี๊ยบแล้วฮะไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีจ้า